สีสัน Colorful แฟนตาซีมากๆ เป็นครัวที่เดินเข้ามาแล้วอยากทำครัวทุกวัน <laughs> ผมว่าห้องครัวห้องนี้สีสัน no one เลย number one เลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านมาพบกับผมบุ๊ค Triple K by P S Decor ครับ วันนี้อีกหนึ่ง อี พี จะพามาชมรีวิว งานต่อเติมครัวสวยๆ บอกเลยว่าได้ไอเดียไปใช้กับงานต่อเติมคุณลูกค้าไม่มากก็น้อยละวันนี้นะครับ ก่อนจะพาไปรีวิว เช่นเคย ฝากติดตามฝากกด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆ นอกจาก Triple K งานต่อเติมงาน บิ้วอิน แล้ว เรายังมี P S Decor อีกบริษัทงานผ้าม่านมุ้งลวด วอลเปเปอร์ ฟิล์มกระจกครบวงจรกับเราที่เดียวเลยนะฮะ จะได้ไม่พลาดชมผลงานกัน อย่างที่เกริ่นไว้เป็นงานต่อเติมครัวครับ จริงๆแล้วหลังนี้ไม่ได้แค่ต่อเติมครัว แต่ครัวคือพระเอกสุด งานต่อเติมผมขอแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part แล้วกัน สาม โซนนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่เดินเข้าประตูนี้ที่ผมออกมานี่แหละ ดูกันทีละจุดไล่ไปเลยทั้ง สาม จุด ให้ชมเป็นไอเดียกันนะครับ บอกก่อนวันนี้ผมอยู่ที่บ้านเดี่ยวสวยๆ โมเดิร์นของคุณลูกค้าในโครงการเซ็นทรัลราชพฤกษ์สาม อยู่แถวๆถนนราชพฤกษ์นี่เอง เป็นบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่เลยและลูกค้าต่อเติมพื้นที่ใช้สอยด้านหลังบ้าน เลี้ยวมาจนถึงข้างบ้าน ตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างบ้านนะ เป็นเหมือนตัว L เลย ต่อเติมเป็นทรงตัว L แล้วแบ่งเป็น สาม โซนอย่างที่ผมบอกไว้ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับ มันจะเป็น terrace ทางที่จะเข้าห้องก็มีพื้นที่ไม่ใหญ่มากประมาณสัก สามถึงสี่ ตารางเมตร และแน่นอนสิ่งที่เราต่อเติม เราไม่หลุดเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับของทางนิติคือระยะล่นเห็นไหมก่อนจะพาไปดูข้างในให้เป็นข้อมูลนิดนึงว่าการต่อเติมทั้งระยะหลังระยะข้างที่ชิดกับเพื่อนบ้านกฎนิติจะมีระเบียบข้อบังคับถ้ามาตรฐานก็คือ ห้าสิบ เซนแต่ต้องเช็คนิติแต่ละที่ครับเพราะแต่ละที่ก็อลุ่มอล่วยไม่เท่ากันอย่างหลังนี้เป๊ะๆเลย ห้าสิบ เซนแต่ข้อดีของ ห้าสิบ เซนคือเดินเข้าไปได้นะเนี่ยเดินเข้าไปได้อ้วนๆอย่างอวบๆอย่างผมนะฮะแล้วก็เวลามัน ห้าสิบ เซนเนี่ยเราสามารถทาสีฉาบปูนให้งานละเอียดเนียนๆแบบนี้ได้ด้วย เวลาล่นแล้วเนี่ยเข้าใจว่ามันอาจจะเสียพื้นที่ไปสัก สี่สิบห้าสิบ เซนก็จริง แต่สบายใจครับทำถูกต้องตามกฎหมายไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านแน่ๆแล้วสองในแง่เชิงเทคนิคเก็บงานได้สวยเรียบร้อยด้วยนะครับอันนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างในเรื่องของระยะล่น terrace ตรงนี้ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยเอาละเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมครัวที่ผมบอกได้เลยว่าสีสัน Colorful แฟนตาซีมากๆและสวยมากๆเผื่อหลายๆท่านอาจจะไปเลือกซื้อกระเบื้องแบบครัวหลังนี้ก็ได้เข้าไปชมกันเลยป่ะ โอเคครับเป็นไงไม่ต้องพูดเลยนะฮะดูนี่สีกระเบื้องนะครับหลายสีหลากสีแฟนตาซีมากแต่สวยเป็นครัวที่เดินเข้ามาแล้วอยากทำครัวทุกวัน <laughs> ผมว่าห้องครัวห้องนี้สีสัน no one เลย number one เลย ถ้าเทียบกับผลงานที่ทำมาผมว่าสีสันสวยงามมากนะครับ กระเบื้องไม่ได้หาจากที่ไหนอื่นไกลโฮมโปรบุญถาวรมีหมดไปเลือกซื้อให้ทางเซลล์ของทางนั้นเขาช่วยวางแบบกระเบื้องมา ผมปูตามแบบได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ นี่เห็นไหมพูดถึงเรื่องฟังก์ชันการใช้งานอย่างที่ผมเกริ่นไว้ก็จะมี สาม ฟังก์ชันเนาะที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยกระเบื้องสวยๆตรงเนี้ยตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ เป็นโซนอเนกประสงค์ละกันไม่ถือว่าเป็นห้องเพราะว่าไม่มีประตูกั้นปิด ต้องบอกก่อนว่าตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยประมาณสัก ห้าถึงหก ตารางเมตรได้นะครับ เดิมทีของโครงการเซ็นโทรเนี่ยมีผนังกั้น มีประตูมีหน้าต่างนะทำไว้เป็นห้องแม่บ้าน แต่เนื่องด้วยหลังนี้ลูกค้าอาจจะไม่มีแม่บ้าน เลยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยซะเลยครับ จาก terrace ที่ผมเดินเข้ามาตรงเนี้ยถ้ามองเข้าไปเป็นครัวแล้วก็จริง แต่พอ connect กับตรงนี้สกัดผนังและเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นเหมือนโซนอเนกประสงค์ เดาว่าอาจจะตั้งโต๊ะทานข้าวเล็กๆ อยู่ในห้องครัวก็ได้ หรืออาจจะเพิ่มเคาน์เตอร์ในอนาคตเป็นเหมือน pantry ครัวเบา โอ้ทำได้หลายอย่างมาก พอสกัดผนังเสร็จเราก็จับเฟี้ยมทำซุ้มโค้งๆ สวยๆ ลูกค้าซื้อกระเบื้องวางแบบกระเบื้องสีสันไม่ว่าจะเป็นพาสเทลเขียวเหลืองชมพูเป็นแบบเขาเรียกอะไรรังผึ้งนะลายเป็นหินเหมือน terrazzo แล้วก็ตัวกระเบื้องเป็นเหมือนรังผึ้งตรงนี้เราก็ปูให้นะครับ พื้นเป็นกระเบื้องลายไม้ปูสลับสองต่อหนึ่งนะครับ ดูแบบสวยจริงๆ สวยจริงๆ สีสันดูแล้วสะกดเลยนะสะกดลูกค้าซื้อพัดลมสวยๆแบบนี้มาเราติดให้ ตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยจากเดิมที่เป็นห้องแม่บ้าน หลุดเข้าไปอันนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งโซน หลุดเข้าไปก็คือโซนพระเอกแล้วล่ะครับ โซนที่สองก็คือเจ้าครัวนี่เอง ลูกค้าก็ต่อเติมเป็นห้องลงฐานรากเสาเข็มลืมบอกไปหัวใจสำคัญ เสาเข็มคือไมโครพายนะครับ ไม่ลงไม่ได้ ไอ สิบแปด ตอกลึกถึงชั้นดินดาน ฐานรากตั้งแต่ห้องต่อเติมห้องอเนกประสงค์ตรงนี้ ครัวตรงนี้เป็นฐานรากไมโครพายเชื่อมกันหมดเลย และตรงนี้ก็มีเจ้าเคาน์เตอร์ครัวเป็นทรง L ในแพ็กเกจเราให้อยู่แล้วครับเคาน์เตอร์ครัวไม่เกินห้าเมตร แต่ตรงนี้เหมือนลูกค้าจะใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด ก็เพิ่มส่วนต่างเข้าไปนิดหน่อยนะครับ หลังนี้ก็ยังคงใช้แพ็กเกจต่อเติมสุดคุ้มของทาง Triple K เราที่ให้โครงสร้างทั้งหมด รวมค่าแรงติดตั้งอุปกรณ์ค่าแรงปูกระเบื้องไว้แล้ว ลูกค้าซื้อกระเบื้องให้เราซื้อ sink hood เตาซื้อหน้าบานให้เรา ที่เหลืองานโครงสร้างงานระบบน้ำไฟหลังคาฝ้าทุกอย่างอยู่ในแพ็กเกจหมดแล้ว ปกติแล้ว top ครัวนะฮะก็จะเป็นกระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ หรือ หกสิบคูณเมตรยี่แต่ตรงนี้ลูกค้าอยากได้เป็นลายหิน terrazzo อยากได้มีความเป็น terrazzo คล้ายๆกับโซนอเนกประสงค์เมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้ลูกค้าเลยจัดซื้อเป็นหินเทียมลาย terrazzo มาติดตั้งหลังจากที่ผมส่งมอบงานครัวไปแล้วนะฮะตรงนี้ลูกค้าหาผู้รับเหมางานหินมาติดตั้งไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็หน้าบานลูกค้าซื้อมาเราติดตั้งให้นี่มาเปิดดูซิ ภายในเราก็ปูกระเบื้องให้ลูกค้าเรียบร้อยสวยงามนะครับข้างในเป็นกระเบื้องติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยครบถ้วนปลั๊กไฟมีให้ตามตำแหน่งที่ต้องการตู้แขวนซื้อมาได้เลยผมติดให้นะครับตรงนี้เป็นช่องเตาแก๊สแนะนำว่าถ้าถ้ามีถังแก๊สก็ควรมีช่องปิดให้มิดชิดอย่างนี้นะครับการต่อเติมครัวเนี่ยนอกจากเพิ่มพื้นที่การใช้สอยของห้องครัวที่ไม่ไปกระทบห้องครัวภายในบ้านแล้วเนี่ยผมว่าสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยปลอดภัยยังไงปลอดภัยในที่นี้หมายความว่าทุกคนหลายๆคนที่ทำครัวก็จะกังวลเรื่องที่อันตรายที่สุดก็คือเจ้าความร้อนก็คือเตาแก๊สไม่ว่าจะแก๊สเป็นไฟฟู่เป็นไฟฟ้าก็ดีแล้วยิ่งมีถังแก๊สแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่อุบัติเหตุที่ไม่พึงประสงค์เราไม่รู้มันมีสิทธิ์เกิดได้ดังนั้นการแยกโครงสร้างออกมาจากตัวบ้านมันช่วยคุมสถานการณ์หรือคุมเหตุได้ค่อนข้างดีกว่ามันอยู่ในตัวบ้านและที่สำคัญ basic สุดก็คือเรื่องกลิ่นครับกลิ่นเนี่ยแน่นอนถ้า cooking หนักๆอย่างน้อยๆมันเล็ดลอดเข้าตัวบ้านก็จริงแต่มันก็น้อยมากๆแล้วนะครับเพราะว่ามี hood มีพัดลมระบายอากาศที่แยกออกจากตัวบ้านชัดเจนช่วยผลักกลิ่นออกจากห้องครัวนี้ไปด้านนอกได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นโซนที่สองนี่ให้อยู่นานๆที่พูดเนี่ยอยากให้เห็นภาพตรงนี้นานๆเพราะว่ากระเบื้องตรงนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะสวยมากๆฝั่งตัวบ้านลูกค้าก็ติดเพิ่มด้วยนะฮะเป็นเขียวชมพูพาสเทลโอเคอันนี้เป็นโซนที่สองนะครับอ่ะเดินออกมาตรงนี้ครับก็มีประตูกระจกอลูมิเนียมกั้นตรงนี้ลูกค้าแจ้งเพิ่มได้เราติดให้ได้ไม่ว่าจะเป็นบานเลื่อนสลับบานแขวนบานผลักเหมือนที่ตอนเปิดคลิปเรามีติดตั้งเพิ่มให้ได้นะครับแจ้งได้อยากกั้นยังไงสังเกตเห็นว่าพอมีประตูติดแล้วเราจะลด step ลงมาประมาณสักเกือบเกือบสิบเซนเพราะตรงนี้จะเป็นโซนเปียกละเป็นโซนเหมือนโซนลานอเนกประสงค์ลานซักล้างละกันพูดง่ายๆนะครับหลังบ้านลูกค้าเนี่ยต่อเติมเต็มโครงสร้างหลังคาเนี่ยเชื่อมต่อกันมา connect ยาวเลยเป็น metal sheet พี ยู ตรงนี้ก็จะมีการแบ่งโซนหลังคาโปร่งแสงไว้อาจจะเป็นโซนตากผ้าลูกค้าก็ได้นะครับตากผ้าแล้วก็พื้นปูกระเบื้องเป็นลายเดียวกับห้องครัวแต่แค่มีการลด step เท่านั้นเองเพราะว่าถ้าเกิดฝนตกหนักๆเข้ามาเนี่ยน้ำมันเอ่อตรงนี้มันจะได้ไม่เข้าครัวนะครับส่วนฝา Stainless Service เราก็มีให้นะครับก่อนต่อเติมเราก็ต้องดู layout พวกระบบสุขาภิบาลไม่ว่าจะเป็นบ่อบำบัดถังบำบัดท่อ manhole แนวท่อนะครับไม่แนะนำให้ปิดตายส่วนใหญ่แล้วมีฝา service ไว้ดีกว่ากรณีฉุกเฉินอย่างน้อยๆเปิดไป service ได้กรณีที่มีเหตุฉุกเฉินแต่ฝา service แบบนี้ข้อดีก็คือไม่มีกลิ่นครับไม่มีสัตว์รบกวนฝา Stainless Service แบบนี้ไม่มีสนิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ปิดสนิทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบโซนสุดท้ายครับนี่แหละครับโซนที่สามโซนซักล้างแบบนี้นะครับครบถ้วนทั้งสามโซนหวังว่าจะได้เป็นไอเดียไม่มากก็น้อยนะครับเดินเข้ามาปิดจบคลิปในครัวอยากให้เห็นกระเบื้องกันอีกทีหนึ่งนะฮะกระเบื้องสวยมากหลังนี้เนี่ย proud to be present เลยอยากให้เห็นกระเบื้องจริงๆนะครับแต่เข้าใจได้ว่าความชอบแต่ละคนไม่มีถูกมีผิดหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ชอบกระเบื้องแบบนี้ก็ได้นะฮะแต่ผมเชื่อว่าคลิปนี้ก็อาจจะทัชใจ หลายๆคนที่ชอบการตกแต่งสไตล์นี้ อย่างน้อยก็ได้เห็นฟังก์ชันการใช้งานการวาง layout นำสิ่งนี้ไปประยุกต์ได้ หากลูกค้ากำลังคิดเรื่องการต่อเติมครัว หรือต่อเติมโซนอเนกประสงค์แยกจากตัวบ้านออกมานะครับ โอเค วันนี้คลิปนี้หวังว่าจะได้เป็นไอเดียอย่างที่บอก กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ลูกค้าเป็นพื้นที่เขตบริการของเรา ไม่มีค่าใช้จ่ายในการวัดพื้นที่ ไม่ใช่แค่ต่อเติมกับ บิ้วอิน ของ Triple K นะ Ps. Decor ทุกหมวดสินค้าผ้าม่านมุ้งลวดเรายินดีเข้าไปให้คำปรึกษา มีแค่ตะล็อกผ้าม่านไปวัดพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สนใจสอบถามมาได้เลยด้านล่างนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้เช่นเคย จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆ รวมถึงเรายังมีคลิปสั้น TikTok ช่อง Short YouTube นะครับ เยอะแยะมากมายที่เราตัดคลิปสาระดีๆไว้เป็นเกล็ดไอเดียให้คุณลูกค้า ขอบคุณสำหรับการติดตามใน อี พี นี้กับการต่อเติมบ้านหลังนี้สวยๆเลยห้องครัว โครงการเซ็นโทราชพฤกษ์สามนะครับ พบกัน อี พี หน้าผมจะนำผลงานสวยๆมาแชร์ลิงก์เป็นไอเดียให้ลูกค้าอีกแน่นอนเร็วๆนี้ไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ